สวัสดีครับผม วิถีบ้านบ้าน DIY วันนี้ก็อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับผม ก็พามาชม การกั้นห้องนะครับผมเป็น พื้นที่เก่านะครับผมแต่เราไม่ต้องขุดดินนะครับผม แต่เราใช้อิฐบล็อกก่อทำเป็นคานแล้วค่อยก่อผนังขึ้นไป วิธีแบบง่ายๆนะครับผมไม่ต้องไปทุบดินลงไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นพื้นปูนอยู่แล้ว แต่เราใช้ก่อเลยนะครับผม ก่อแล้วก็พอก่อเสร็จแล้วก็เทคานนะครับผมเทเทเสร็จแล้วก็ค่อยก่อขึ้นไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาชมกัน นี่นะครับผมก็เราใช้ก่อเอาเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการกั้นห้องนะครับผม
ธรรมดา
คือไม่ต้องทุบนะครับผมก่อเป็นคานเลยนะครับผม
เนาะ
นี่นะครับ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็จะเฮ็ดไฟดอกกันเฮ็ด
นะครับตรงนี้ก็แต่ก่อนเป็นครัวนะครับผมก็รีโนเวทจะทำเป็นห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างห้องหนึ่งนะครับผม หน้าต่างตรงนี้ก็ โซนโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมประตู แต่พื้นจะยกขึ้นนะครับผม ก็เทเสร็จแล้วก็ประมาณตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นพื้นเก่า พื้นเก่าคือเราไม่ต้องทุบพื้นนะครับผมเราใช้ตัวบล็อกก่อเลยนะครับผมหนึ่งก้อนนะครับผมทำเป็นช่อง ข้างในนี้ก็จะใส่เหล็กนะครับผมมีปลอกเหล็กด้วยนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผมการรีโนเวทห้องใหม่นะครับ ก็จะเป็นช่องตัวนี้ประตูห้องน้ำออกทางนี้เลยนะครับผม โซนโซนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างบานหนึ่งบานนะครับหนึ่งชุดหนึ่งนะครับผม
ได้ได้เงินเดือนพร้อมกันเด้
บ่ได้พร้อมกันบ่กับ
นี่นะครับผม
แม่นได้พร้อมกัน
ลุงเต่าโอ้
ขนาดตามหลังผมจะแซงผมแล้ว
นี่นะครับผมก็ ตัวนี้ก็จะปรับพื้นขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนนะครับผม
แป๊บเดียวเก็บเหรียญสองสามเดือนทันที่แล้ว
นี่ นี่นะครับผม
สองสามเดือนก็ร้อยเหรียญ
ก็เดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผม
ก็จะดูเยอะ
ครับวันนี้
เทคนิคการ
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งนะครับผมจุดจุดตรงนั้นก็จะเป็นหน้าต่างนะครับผม เนี่ยนะครับผมแต่แต่ก่อนจะเป็นครัวนะครับผมตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆบอกนะครับผมง่ายๆนะครับผมไม่ต้องขุดดินนะครับผมให้เราก่อ ทำเป็นคานก่อนเพื่อยึดน้ำหนักนะครับผมเพราะว่าผนังตรงนี้ใหญ่มากนะครับผม เราต้องเทคานก่อนแต่เราไม่ต้องตีแบบนะครับผมใช้บล็อกก่อได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูตอนเทนะครับผมวันนี้ก็ทิ้งท้ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ